สวัสดีครับ อยู่กับช่องฟิวพงศกรคนเมืองศรีครับ มาเบิ่งลุงมนครับเพิ่นสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับผม
แนวน้ำพุ่ง น้ำกระจาย
น้ำกระจายบ่ครับ
แม่นครับ
อ๋อ
ถ้าปล่อยบ่นี่มันก็สิไปยาวมันบ่พุ่งบ่กระจายนะมันสิพุ่งไปอย่างเดียว
อ๋อ
ก็เลยมาดัดเหล็ก
ครับผม
ดัดแปลงเอา
ครับผม
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
อ๋อ
มันมามันสิถ้าบ่ใส่ตัวนี้มันสิพุ่งจวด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 ไปเลยนะ
อ๋อ
พอเขาดัดเหล็กจังซี่ปุ๊บนี่มันก็มาถือมันก็สิกระจายอยู่
ครับผม อ
กระจายืได้หลายมันก็ไปคือกันแต่มันไปบ่ไกลแต่มันสิกระจายหลายนะ
ม ครับผม
มันสิเต็มไว
ครับผม
ดัดแปลงเอา
อันนี้ ไว้รดข้าวโพดบ่ครับเนี่ย
แม่นข้าวโพดื
อ ม
ถ้าเราปล่อยจังซี่มันนั่นเปียกนะ
ครับผม
อันนี้ก็ประมาณ10นาที20นาทีเราก็ย้ายได้แล้ว
ครับ โอ้ดัดแปลงบ่ครับ
ดัดแปลง ดัดแปลงเอา
อืม
มันก็ดีกว่าตัวนี้อยู่ตัวนี้มันก็ดีอยู่แต่ว่านั่นเปียก
ครับผม อ๋อ
พอใบมันใหญ่แล้วตอนใหม่ๆมันเปียกดีอยู่
ครับ
ตอนนี้ใบมันใหญ่แล้วมัน น้ำมันลงหน่อยมัน
อืมก็เลย
เลยเปลี่ยนมาใส่ตัวนี้
ก็เลยดัดแปลง
ดัดแปลงมาใส่ตัวนี้
อ้าวแล้วแบบเก่านี่มันบ่ดีแม่นบ่ครับมัน
มันก็ดีอยู่ช่วงข้าวโพดหน่อยๆมันเปียกชุ่มไว้อยู่บัดนี้ข้าวโพดมันออกใบแล้วนะ
ครับ อืม ครับผม
ออกใบใหญ่แล้วบัดนี้มันกว่ามันสิลงดินก็มันซ่า
ครับ
ข้าวโพดมันออกใบใหญ่
อืมก็เลย
มันสูง
ครับผม
ก็ดัดแปลงมาใส่ตัวนี้บัดนี้ ตัวให้มันกว้างๆไว้ดีที่สุด
ครับผม
ถ้ามันหน่อยแล้วมันบ่ค่อยกระจายดีไปอย่างตัวนี้ตัวนี้ต้องเฮ็ดใหม่
อืม ครับผม
มันหน่อยปวด ขยายมันง่ายกว่านี้ มันจะได้ถือน้ำหลายๆน้ำได้กระจายหลายๆนี่
สำหรับเกษตรกรท่านใดครับที่มีปัญหาเรื่อง
น้ำบ่กระจาย
สปริงเกอร์น้ำมันไปไกลครับมันบ่กระจายก็นี่ครับวิธี
บ่ กระจาย ละเฮ็ดง่ายๆนี่ละซื้อลวดมา
ครับผม
ดัดเอานี่ละ
อืมครับผม ได้สองทางเลยแม่นบ่ครับเนี่ย
ในสองทางเฮ็ดสองทางตัวนี้ก็คือการตัวนี้ก็
ครับ
ดัดปิดหูมันไว้คือกันให้มันกระจายคือกันเป็นไฟ
ครับ
มันเป็นไฟคือกันงั้นมันก็ปล่อยยาวไปเลยเด้นี่เขาก็
อืม
ปิดหูมันไว้ มันกระจายคือกันนี่ปิดไว้หมองหูมัน
ครับ
ทะแยงออกมามันก็สิเป็นไฟกระจายไปเลย
ครับ
มันก็บ่ไปไกลปานใดแต่มันน้ำสิกระจายดีนะมันทั่วดี
ครับ นี่ครับวิธีแก้ไขครับ
นั่น
เดี๋ยวไปเบิ่งครับว่า ไปติดตั้งแล้วเป็นจั่งใดครับ
โอ้
ครับนี่ครับวิธี พันครับ
ลวดมา
นี่ครับลวดมา
ขีดมันเสมอนี่ลวด
ครับ
ผูกเล็กเข้าธรรมดานี่แหละขีดเสมอจังสี่
ครับ
มาหักขึ้น หักลง หักขึ้นหักลง ทั้งสองด้าน
ครับ
ขึ้น หักลง มันก็จะได้เป็นจังซี่ ยมก็หากันจังซี่ มาพันหากันจังซี่อันนี้ แล้วเขาก็มาพันมังนี่เห็นบ่นี่
ครับ
พันรอบนี้มาตั้งให้มันได้จังซี่นะ
อ๋อครับ
ตั้งมันได้แล้วก็เขาก็พันไต เทิงตัวนี้
ครับ
พันรอบนึงแล้วเขาก็คันให้มันแน่นหน่อยนึงอ่ะล่ะให้มันแน่นให้มันอยู่นั่นล่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มาปิดรูนี่น้ำ
อืม
ปิดรูนี่ พันมาก็เอาครีมหมุนหมุนหมุนตัวนี้รอบนึงให้มันอยู่นั่นล่ะ
ครับ
คันทั้งเทิงนี่แต่คันทั้งล่างมันสิหัดมันสิบ่ค่อยหมุน
อืม
เพราะว่าเคยลองแล้วคันทั้งล่างมันสิหัดตัวนี้
ครับครับ
ต้องคันตัวเทิงตัวนี้
ครับ
คันพอมันอยู่นะแล้วก็ ตัวที่มันเหลือมาเนี่ยครับก็หักมาหาตัวนี้ถ้ามันเหลือนะหักมาหาตัวนี้ หูหลังนี่
ครับ
อันนี้เขาก็ ตั้งให้มันห่างเท่านี้มันบ่ติด
ครับ
แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนี่ก็หักคือรูปหัวใจนี่แหละ
อ๋อ ครับ
ง่ายๆภูมิปัญญาเจ้าของนี่ลงทุนซื้อแต่อันนี้ซื้อแต่ลวดอ่ะมันก็แบ่งขายอยู่20
ครับ
บาท
ครับ
ซื้อเป็นโลก็ได้โลละ50 กว่าบาท20 บาทก็ใช้ได้จนเหลือเฟือละ
นี่คือวิธีการแก้ปัญหาครับสำหรับสปริงเกอร์ที่พุ่งไป ทางไกลอย่างเดียวครับเฮ็ดให้มันเป็นฝอยครับ
ละ
คือขั้นตอนการเฮ็ดนะ
ง่ายๆเฮ็ดยากดอก
ครับ ครับนี่สปริงเกอร์ที่ ลุงมนเราเฮ็ดครับ ดัดแปลงครับ
เสาก็บ่เสี่ยงมัน ตัวนี้มันน้อย
นี่ครับ เป็นสิครับ นี่ครับ ถ้าเกิด บ่เฮ็ด น้ำก็สิ
มันสิออกไปไกลมันจวดจวดไปเลยมันบ่อันนั้นมันบ่เป็นฝอย
ออกไปไกลเลยครับ ครับ นี่ครับวิธี ลองเบิ่งครับบัดนี้ นี่ครับ นะครับมันจะพุ่งไปเลยครับน้ำ ไปไกลอย่างเดียวเลยครับนี่ นะครับ
จัดเอาไหม
นี่ครับ
บ่ทันได้
ยังไม่ได้เลยครับ นี่ครับมันจะพุ่งไปไกลเลยครับนี่ นะครับ นี่กำลังดัดใหม่นะครับ
ได้แล้ว
อ๋อได้แล้วครับ น้ำก็สิบ่ตกไกลครับนี่สิเป็นฝอยตกใกล้ๆนี่นะครับ สำหรับเกษตรกรท่านใดที่มีปัญหาเรื่อง สปริงเกอร์แบบ น้ำมันหมุนไปไกลครับนี่ครับวิธี เฮ็ดให้มันเป็นฝอยแล้วก็ มันก็สิทั่วครับ มันบ่ไปไกลแฮงครับบ่พุ่งไปไกลแฮงครับ ที่ดัดแปลงครับ
ได้
ได้แล้วครับ
ได้แล้วเป็นไฟละ
ครับได้ผลแล้วครับ เวลานั้นก็สิเปียกเร็วขึ้นแม่นบ่ครับนี่
แม่นเปียกเร็วขึ้นน้ำมันลงหลาย
น้ำมันลงหลายขึ้นเม็ด
เม็ดใหญ่
เม็ดมันก็สิใหญ่ขึ้นกว่าเก่าครับ
เดี๋ยวเราเอา
วิธีแก้ไขครับ
มันก็สิพุ่งไปไกลเอาเนี่ยข้างๆมันบ่เปียก
ครับผม
อันนี้มันสิกระจายเปียกข้างๆนะ
ข้างล่างก็สิบ่เปียก
แม่น
ข้างล่างสิก็สิบ่เปียกเลยครับคันว่าดัดแปลงครับ นี่ก็สิออกเบิด เปียกเร็วขึ้นครับ
พื้นที่ชั้นนี้ครับก็ใช้แค่3อันก็เหลือเฟือละ
ครับผม
ไม่ได้กระเปียกละ เปียกทั้งคนคนเดียว
ครับ
เบิ่งจะไรคนก็เปียก
คนก็เปียกเพราะคน
คนก็เปียกเพราะคนหรอก นี่เปิดยังไม่ทัน10 นาทีเบิ่งจะไร
ครับยังบ่ถึง10 นาทีเริ่ม เปียกแล้วครับ
เปียกเริ่มเปียก
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ